ให้ FC ดูเนี่ย มันถ้ามันกินได้แล้ว ถ้ามันเข้ามาไข่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเข้ามาฝังตัวเข้ามา ทั้งไอ้ตัวแดงๆนี่ด้วยนะครับเหมือน นี่ ตัวมัน มาดูก่อนนะครับว่าได้แค่นี้แล้วเนาะ ดูสิครับว่าในอันเนี้ย ผมจะฟันดูเนาะว่าจะได้สักกี่ตัว โดนตัวนี่นะครับขาดเลย เนาะเนี่ย มันอยู่ที่กาบมันนี่เนาะ นี่มาออกด้านนี้ มันไม่ยอมออกครับมันสู้นี่ นี่อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้นี่เนาะเดี๋ยวเอามีดฟันเอา ตัวนี้จะบินหนี มันจะบินหนีนะครับมันตั้งหลักได้มันจะบินหนีเนาะเนี่ยนะครับ นี่เนาะ มันจะมี2,000นะครับ นี่ออกมาแล้ว อันเนี้ยนะครับ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นพันนี้นะครับเนี่ย เนาะเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ FC ดูเนาะสังเกตดูง่ายๆนะครับก็ คล้ายๆก็ลักษณะมันก็ทำเหมือนกันเนาะมันอยู่ด้วยกันนี่นะครับ นี่เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้อยู่ใน มันเป็นดักแด้เนาะเริ่มมีปีกเนี่ยนะครับคือผมคิดว่าอันนี้ก็กินได้เหมือนกันเนาะแต่ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันกินได้แน่นอนเนาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกินได้แน่นอนนะครับ เนาะไออย่างเงี้ยก็กินได้นะครับเนาะเนี่ย ตัวมันไม่มีอะไรมันก็กินยอดมะพร้าวมีแต่โปรตีนนะครับ FC เนาะด้วงกินยอดปาล์มผมตายบ้างนะครับอันนี้มันมีลูกแล้วก็ เริ่มแก่เนาะแต่ว่าผมคิดว่ามันตายแน่นอนนะครับบนยอดนู่นเนาะให้ FC ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ผมขึ้นไปเอายาหยอดไว้เป็น 2-3 แกลลอนแล้วนะครับ เนี่ยเนาะ คือแต่มันยังมีลูกข้างล่างมีมันสุกตัดได้นะครับก็ข้างล่างนี่ก็เริ่มแก่อยู่อีกหลายลูกนะครับหลายทลายเนาะ แต่ว่าเนี่ยคือด้วงกินตายนะครับไม่ใช่เฉพาะ มะพร้าวเขากินตายได้นะครับปาล์มก็กินตายได้นะครับ FC ดูเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ต้นนี้อยู่หน้ากระต๊อบผม อยู่ที่ผมนอนหน้ากระต๊อบผมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับมาอยู่ใกล้เกิน มันตายหักพับลงมาแล้วผมได้ยังถึงได้เห็นนะครับแล้วก็ขึ้นไปฟันดูเนาะนะครับ มาดูต้นที่สองบ้างนะครับเนี่ยเนาะ ก็ต้นนี้ก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับนี่คือต้นที่สองนะครับนี่คือด้วงกินยอดเนาะกินยอดเรามันฝังเข้าไปในยอดแล้วก็ ผมเอายามาใส่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันเห็นช้านะครับเนาะมันเห็นช้านะครับเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะตายเนาะนะครับก็ เขาก็ยังมีลูกอยู่นะครับมีลูกอยู่แต่ว่าคอเขาตายแล้วเนาะนี่คือต้นที่สองนะครับ ต่อไปไปดู ต้นที่ผมจะฟันให้ดูครับว่าจะได้ดักแด้หรือว่าได้ตัวด้วงนี่กี่ตัวเนาะมันเป็นตัวหนอนนะครับมาดูเนาะต้นมะพร้าวสัก3 ปีเนาะนะครับไปดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะ มาดูด้วงเนาะนะครับก็วันนี้ผมก็เอาด้วงอย่างนี้มาดูให้ FC ดูเป็นตัวอย่างเนาะอย่างเงี้ยนะครับ จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ผมจับได้แล้วแล้วก็ที่มันกินยอดมะพร้าวอย่างนี้เนาะด้านหลังผมอย่างนี้เนี่ยนะครับเนาะอย่างด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็จับตัวมาได้เป็นประมาณแต่วันนี้นะครับ มะพร้าวประมาณสัก3 ปี 4 ปีประมาณนี้นะครับเนี่ยให้ FC ดูนะข้างหลังพอดีเนาะสัก3 ปีเนาะ ก็ตามยอดนะครับตามยอดเนี่ยถ้าเกิดมันกินแล้วก็เห็นตัวหรือเอายามาฉีดก็ได้นะครับหรือเอา SS 85มาโรยมันก็ตายเนาะแต่ว่า ใช้ยาฉีดก็ได้ครับมันมองเห็นเนาะแต่ว่า ถ้าด้วงอย่างเงี้ยนะครับ ให้ FC ดูเนาะเนี่ย มันกินที่โคนเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะมีปุยเขาบังอยู่เนาะเนี่ยจะมีกาบมะพร้าว หรือใยอะไรก็พันตัวเขาอยู่ พันโคนเขาอยู่เราจะไม่เห็นเนาะนะครับได้ วันนี้จะมาฟันดูนะครับว่าไอ้ ก่อนที่มันจะมาเป็นตัวที่บินได้แล้วก็กินมะพร้าวเราแบบนี้แล้วกินปาล์มเรานะยอดปาล์มเราแบบนี้นะครับ ก็มันเป็นตัวด้วงเป็นตัวดักแด้อยู่เนาะมาดูนะครับว่า จากตัวอย่างเงี้ยมันไปไข่เนาะมันเป็นตัวดักแด้ว่าต้นมะพร้าวต้นหนึ่งเนี่ยผมจะฟันแล้วจะได้ สักกี่ตัวเนาะมาดูกันมาเลยนะครับก็มาเริ่มดูตั้งแต่ ทางแรกเลยเนาะตัดทางออกแรกๆไปเลยเนาะ ไอหมาไอ้มดแดงมันอยู่ฝั่งนู้น มันก็หาเต่ากับหาตัวมังกรไอ้มดแดงอ่ะ อาจจะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วไอ้มดแดงเนาะ มดแดงมึงทิ้งกูแล้วเหรอ ดูนะครับฟันออกไปเนาะ ฟันทิ้งลงน้ำไปเลยนะครับยังไงมันตายแน่นอนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ต้นเนี้ย ตายแน่ๆนะครับ มาดูเนาะว่า ผมจะได้ด้วงต้นนี้สักกี่ตัว จับใส่กระมังหมาไปเรื่อยๆไปนะครับนี่ หนึ่งตัวนะครับ เคยฟันไปต้นหนึ่งนะครับลงคลิปไปก็สัก 40 ตัวนะครับ ประมาณ40 ตัวได้ กลับมาให้ดู นี่นะครับ ด้วงแดงเป็นอย่างนี้นะครับมันอยู่ด้วยเนาะมันอยู่ด้วยกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ FC เห็นไหมจะดูนี่เนาะ นี่มันเป็นแบบนี้ ผมก็หักออกมานะครับดูให้ FC ดูเนาะนี่ ตัวมันนะครับ นี่คือหลังเขาในตัวดักแด้เนาะ จับออกมาจริงๆมันกินได้นะครับแต่ว่าผมไม่กล้ากินนะครับ เอาใส่กระมังหมาไว้ มันเหมือนกับมันเท่ากับตัวหนอนนะเนาะไข่มันเล็กเนาะ เนี่ยนะครับ ได้เท่านี้แหละก็จะจับไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ามันไม่บินออกไปก่อนนะครับมันไม่น่าจะบินได้เพราะว่าตัวมันเปียกนะครับ นะครับทำไมมะพร้าวมันถึงจะไม่ตายนะ FC เนาะดูนี่เนาะ เอาโยนไปปลากิน เป็นขี้ๆมันที่มันกัดออกมาแล้วเนาะ เอาโยนไปนี่ตัวมัน เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดดูนะว่าจะมีไหมเอาโยนไว้นู่นก่อนเนาะ นี่นะครับ มันม้ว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 นแล้วก็ห่อเป็นดักแด้เนาะนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าได้แค่นี้แล้วเนาะ ดูสิครับว่าในอันเนี้ย ผมจะฟันดูเนาะว่าจะได้สักกี่ตัว มันบินได้ มันบินหนีนะครับมันปีกมัน หายชื้นแล้วมันบินออกได้ดีเอามีดตีร่วงนะครับ เพื่อนๆดูเนาะมันจะทำรังเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ขุด ฟันดูแล้วเนาะเดี๋ยวดูฟันดูอีกทีนะครับตัวนี่นะครับขาดเลย เนาะเนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างในเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ เอามีดฟันดู นี่ตัวหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่กาบมันนี่เนาะ นี่มาออกด้านนี้ นี่อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้นี่เนาะเดี๋ยวเอามีดฟันเอา ตัวนี้จะบินหนี มันจะบินหนีนะครับมันตั้งหลักได้มันจะบินหนีเนาะเนี่ยนะครับ นี่เนาะ เนี่ย FC เห็นไหม นี่ นี่นะครับ มันน่าจะกินง่ายกว่าปาล์มนะครับ FC ทุกท่านเนี่ยดูเนาะนี่ มันจะบินอีกแล้ว ไอ้ดวงแดงๆมันจะบินนะครับ เดี๋ยวจะปอกให้ FC ดูเนาะว่าจะได้ตัวไหม นี่ตัวมัน เนาะเนี่ย มันกินได้นะครับแต่ว่าผมไม่กล้ากินเนาะเนี่ยนะครับถ้าอยู่บ้านมันก็กินนะครับเนี่ยเนาะแต่ก่อนพ่อแม่พากินนะครับ มันก็เหมือนแมงกวางแถวภาคเหนือบ้านเราเนาะคล้ายๆกันนะครับ มีแต่โปรตีนนะครับตัวมันเนาะแต่ว่าผมไม่กล้ากินนะครับ ก็ตั้งเห็ดก็เห็ดเนี่ยผมก็ไม่กล้ากินนะครับ ฟันอีกนะครับ ดูอันนี้ก่อนเนาะ ฟันออกมาแล้วก็หล่นมาตัวหนึ่งนี่ มีอีกไหม นี่ นี่ตัวเล็กครับนี่เนาะตัวกระจี๊ดนี่ นี่รุ่นเล็กนี่ เนี่ย FC เห็นไหมตรงนี้โป้มือผมเนี่ยนะครับเนี่ยตัวกระจี๊ดเนาะเนี่ย มันก็ด้วงเหมือนกันเนาะมันไข่มันเล็กๆมันก็เพิ่งจะโต อ่ะทีนี้หมดแล้วเอาโยนลงน้ำไป ทีนี้หมดแล้วก็เอาโยนลงน้ำไป มาดูทีนี้ต่อนะครับทีนี้ไส้มันเนาะ อ่ะนี่หนึ่งตัวไส้มัน สองตัว สาม อันนี้ไส้มันเลยนะครับ ก็ถ้าก็เจาะได้ก็เรียบร้อยแบบนี้นะครับจะไม่เหลืออะไรเนาะ โอเคอันนี้หมดโยนลงน้ำไป มาชิ้นนี้ ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับนี่เนาะเป็นรูออกไปหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วเนาะเนี่ยโยนลงน้ำไป โอเคเอาโยนลงน้ำไป เดี๋ยวดูชิ้นนี้อีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็จะมี เผื่อมีเนาะ นี่คือยอดมะพร้าวเนาะใจกลางนะครับ โอ้ย หมดละอันนี้เนาะ เดี๋ยวผ่าดูอันนี้ นี่คือยอดมะพร้าวอ่อนๆไม่มีอะไร ยังมีอีก2ตัวเนี่ย FC ดูเนาะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ มันอยู่ในร่องอันนี้ทั้ง2ตัวเนาะอยู่ต่อตูดกันตัวรุ่นเดียวกันเนาะ อันนี้หมดแล้วโอเคโยนลงน้ำไป ให้ปลากิน ทีนี้มาดูชิ้นนี้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้เนาะนะครับ ว่าจะมีสักกี่ตัว อันนี้อีกตัวหนึ่ง ต่อเลยนะครับ มันจะมี2,000นะครับ นี่ออกมาแล้ว อันเนี้ยนะครับ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นพันนี้นะครับเนี่ย เนาะเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ FC ดูเนาะสังเกตดูง่ายๆนะครับก็ คล้ายๆก็ลักษณะมันก็ทำเหมือนกันเนาะมันอยู่ด้วยกันนี่นะครับ นี่เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้อยู่ใน มันเป็นดักแด้เนาะเริ่มมีปีกเนี่ยนะครับคือผมคิดว่าอันนี้ก็กินได้เหมือนกันเนาะแต่ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันกินได้แน่นอนเนาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกินได้แน่นอนนะครับ เนาะไออย่างเงี้ยก็กินได้นะครับเนาะเนี่ย ตัวมันไม่มีอะไรมันก็กินยอดมะพร้าวมีแต่โปรตีนนะครับ FC เนาะ ก็ จะว่าไปก็ผมเป็นคนชอบดูสารคดีนะครับก็ดูสารคดีของ ประเทศอเมริกาประเทศอังกฤษเนาะ BBC เยอะนะครับก็ มันก็ได้อย่าง ฝรั่งก็พูดมาเนาะก็พูดประมาณนี้นะครับ คือนี่นะครับเห็นไหม กระดุกกระดุกกระดุกเนาะ มันเป็นดักแด้อยู่เนาะนะครับเนี่ยเห็นไหม อุ้ยร่วงเลยดังตุบเลยเนี่ยคล้ายๆแมงจักจั่นนะครับ FC ทุกท่านเนาะเหมือน จักจั่นบ้านเราเนาะเนี่ยเหมือนภาคอีสานบ้านเราเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยคือที่จริงพ่อแม่ผมก็เป็นคนภาคอีสานนะครับเป็นอำเภอ พ่ออยู่อำเภอเนินไทยแม่อยู่อำเภอเนินสูงนะครับ เนี่ย FC ดูเนาะโอ้ยนี่ ยังไม่ตายยังติ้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 งอยู่เลยเนี่ย มันอยู่ในอย่างนี้เนาะมันทำเหมือนนุ่นอุดตัวไว้เนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ อยู่ในปลากินไปเดี๋ยวดูอันนี้เนาะจะได้ตัวไหม เหมือนของเล่นนะครับ FC ทุกท่านเนาะแต่มันมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเอาให้เพื่อนๆดูเนาะ อุ้ยตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับนี่ จริงๆดิ้นได้อยู่ยังไม่ตาย ดูตัวนี้เลยครับจะค่อยๆเนาะนี่ เป็นไงนี่กระดกได้ดึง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 เลยเนาะนี่เหมือนการ์ตูนนะครับ FC เนาะเนี่ยเนาะ เด้งดึงเด้งดึงนี่ เหมือนหมูเด้งเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวดูนะจะมีอีกไหม เดี๋ยวดูนะจะมีอีกไหม ยังมีนี่อีกไข่หนึ่งเนาะเอ้ยไม่ใช่อีกไข่อีก เอา อันนี้ เป็นด้วงเราสีดำเนาะ นี่ FC น่าเห็นชัดเนาะแต่ว่าผมมองโทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนะครับมันไอ้นี่ มันย้อนตา มีอีกไหม อ๋อนี่มีอีกนะครับนี่เนาะ หมดกันกว่านี้ด้วง อันนี้แกะดู เอาละหมดแล้วมั้ง คือมันเยอะมากเนาะนะครับคือถ้าเจาะถึงโคนมะพร้าว FC ทุกท่านได้นะครับเรียบร้อยนะครับ กุศลธรรมาเลยเรียบร้อย คือมะพร้าวต้องบอก FC ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เอานะครับ ผมจะ ปลูกไว้ให้ด้วงกินโดยตรงนะครับเพราะว่า ผมนึกได้แล้วผมวางแผนมาอย่างนั้นมาหลายปีแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นด้วงสีแดงเนาะเนี่ยยังไม่ตายนะครับ FC เนาะ ให้เพื่อนๆดูนี่ ตัวไหนแรงกว่ากันเนาะนี่ดูติ๊งดิ่งติ๊งดิ่งมันยังไม่ตายเนาะ มันเหมือนเด็กๆเนาะเหมือนเด็กอนุบาลเนาะเหมือนเด็กแบบเพิ่งแรกเกิดอยู่โรงพยาบาลเราเงี้ยเนาะนะครับ เปรียบเทียบนะครับ อันนี้เอาตัวออกไปแล้วเอาโยนลงน้ำไป อันนี้มีแน่นอนดูด้วยจะแกะมาได้สวยขนาดไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อนเนาะ อุ้ยคอขาดเลย คอหลุดนี่ ยังไม่ตายยังติ๊งติ๊งติ๊งได้อยู่เอาโยนลงน้ำไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้เนาะ ค่อยๆงัดแรงแล้วมันขาดนะครับอีทีเนาะเนี่ยเป็นไงเนี่ย นี่เนาะ เดี๋ยวทำหน้าปก อ๋ออันนี้ดูแล้ว โอเค หมดนะครับอันนี้เป็นยอดมาเนาะไม่มีอะไร เอาไว้นี่โยนลงน้ำเดี๋ยว บ่อน้ำถึงตื้นนะครับ อันนี้ก็เก็บเรียบร้อยไปแล้วเนาะไม่มีอะไรนะครับเอาตัวออกไปแล้ว อ่ะจบ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า ก็อาจจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับ ถ่ายรูปไปทำหน้าปกนะครับเนี่ยดูนะครับคือ เอาไปคั่วหรือผัดกะเพราหรือว่าล้างน้ำเนาะแล้วก็เอาใส่กระทะแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็คั่วเนาะ น่าจะอร่อยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีแต่โปรตีนเนาะ FC ดูเนาะ แม้กระทั่งจะมีตัวไอ้แบบเนี้ยเนาะเนี่ยคือมันก็คล้ายๆกันเนาะเนี่ยนะครับ มันจะบินนะครับผมเอามีดกระแทกมันเนี่ยนะครับมันจะบินหนีเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเหมือนกันก็น่าจะกินได้เนาะเพราะว่า อันเนี้ยบ้านผมก็เรียกว่ามันเป็นด้วงปากขอเป็นด้วงสีแดงเนาะมันก็กินปลาเหมือนกันนะครับเนี่ย กินตายเหมือนกันนะครับก็ มันเป็นเพื่อนกันกับไอ้ด้วงดำนะครับมันเป็นคล้ายๆสายพันธุ์เดียวกันเนาะมันอยู่แบบเหมือนกันเนาะแล้วก็ ทำตัวแบบนี้อยู่เหมือนกันเนี่ยเนาะเนี่ย ไอ้ด้วงดำตัวที่เป็นดักแด้อยู่ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะคล้ายๆกันเลยเอาลงไป เนี่ย แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เนาะเหมือนตลับยาหมองอะไรสักอย่างนี่เนาะนี่ เหมือนการ์ตูนเนาะเหมือนกับตุ๊กตาอะไรสักอย่างเนาะดักแด้เนาะเนี่ยประมาณนี้ เหมือนกับเด็กอนุบาลเราเพิ่งแรกเกิดแล้วก็ห่อผ้าอุ้มมาเงี้ยเนาะมันคล้ายๆกันเนาะเอาอยู่ลงน้ำไป ไอ้มดแดงไปไหนแล้วไอ้มดแดงไปบ้านแล้วนะครับนี่ มาดูกันนะครับว่า มันเยอะขนาดนี้เลยนะครับต้นหนึ่งเนาะเนี่ยเวลากินมะพร้าวบ้านเพื่อนๆนะครับมันจะไม่ตายมันจะอยู่ได้ไงครับเนาะ คือ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า มะพร้าวนี่เนาะนะครับ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับถ้ามันกินยอดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยต้นเนี้ยผมก็ได้ไปหลายตัวแล้วเนาะนะครับแต่ว่า บางทีมันมีสะโพกตรงๆอย่างนั้นนะครับ FC เนาะไม่น่ามันมีตัวไหมเนาะน่าเผื่อจะมีตัวนี้นะครับเนี่ย สะโพกตรงๆเนาะแล้วก็บางทีด้วงมันอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ คือใบมันเหลืองแล้วผมถึงจะเห็นถึงสังเกตรู้นะครับนี่เนาะ เดี๋ยวว่างๆผมจะลองเอามีดมาฟันดูมันสะโพกตรงๆนะครับคิดว่าน่าจะโดนด้วงกินไปแล้วต้นนี้เนี่ยเนาะนะครับมันอยู่ข้างล่างบางทีมันมองไม่เห็นถ้าอยู่บนยอดเนี่ยเห็นนะครับ FC เนาะเอายามาฉีดอะไรเนี่ย ทำได้นะครับเอายาใส่น้ำ มาฉีดนะครับ S85 ผสมน้ำมาฉีดก็ได้นะครับมันก็ตายเนาะเนี่ยแต่ถ้ามันกินที่โคนเราไม่เห็นนะครับ FC ทุกท่านนะครับมันจะประมาณนี้เนาะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC ทุกท่านนี่เนาะนี่คือ อาณาจักรของด้วงดำนะครับอำเภอบางค้าฉะเชิงเทรานะครับนี่คือบริเวณที่บ้านผมนะครับ ก็อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เต็มไปด้วยสัตว์เหล่านี้นะครับนี่คือ อ่ะผมจับมาหลายๆครั้งที่ถ่ายรีวิวหรือลงคลิปไปเนาะ เนี่ยทำคอนเทนต์ไปบ้างก็เอามาเสียบไว้รวมไว้แบบนี้ครับที่จับได้มานะครับ ไอ้ส่วนอันเนี้ย เพิ่งได้มาเมื่อสักพักนี่นะครับเนี่ยเนาะ FC ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะซูมให้ดูนิดนึงเนาะ ให้ดูนะครับ ว่าด่วนขนาดไหนนะครับ ว่ารถไฟฟ้าทางคู่ในกรุงเทพเร็วแล้วนะครับ นี่นะครับ จะสู้รถด่วนผมได้ไหมนี่เนาะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนั่นคือรถด่วนที่8ริ้วนะครับ FC นะครับอันนี้ตัวที่มันวางไข่เนาะเรียกว่าตัวแม่มันเนาะนะครับ ไข่ในโคนต้นมะพร้าวใส่โคนต้นมะพร้าวเนาะส่วนอยู่ในยอดผมก็เจอนะครับ แต่อยู่ในโคนก็ไม่เจอก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยทั้งต้นก็ได้มาแบบนี้เนาะอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับก็ให้เห็นกันประมาณนี้เลยเนาะนะครับ